โดนัลด์ทรัมป์นะครับสหรัฐ ตัดวีซ่านักเรียนจีนจำนวน 3-4 พันคน วันนี้อาจารย์โตวิเคราะห์ครับในส่วน Law and Order วันนี้มารู้จักวิธีการเมื่อลูกหนี้ผิดนัดชำระหนี้ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมอาจารย์โตอาจารย์ศาสตราโตอ่อน ในรายการอาจารย์โตวิเคราะห์ครับ รายการอาจารย์โตวิเคราะห์ครับออกอากาศทางช่อง YouTube อาจารย์โตวิเคราะห์ Official ครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกันด้วยครับ และท่านมีปัญหาทางกฎหมายและธุรกิจนะครับ อย่าลืมปรึกษาเราครับสิตามัน Law and Consult Alliance นะครับจำชื่อนี้ไว้นะครับ สิตามันนะครับ ข่าวล่าสุดครับ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ครับ ได้ออกมาให้ข่าวว่าจะทำการตัด วีซ่านะครับนักเรียนจีนจำนวน 3-4 พันคน ที่มีความเกี่ยวพันกับพรรคคอมมิวนิสต์จีนครับ การออกมาให้ข่าวดังกล่าวนั้นนะครับเป็นการตอบโต้ทางการจีนครับ ที่ทางการจีนนั้นกำลังออกกฎหมายความมั่นคงฉบับใหม่ครับ ซึ่งบังคับใช้ในเกาะฮ่องกงครับ ก่อนหน้านั้นไมค์ปอมปิโอนะครับที่ปรึกษาคนสำคัญของโดนัลด์ทรัมป์ครับ เป็นคนที่มีบทบาทในหลายสมรภูมิครับในเรื่องความมั่นคง ออกมาบอกว่า หลักการนะครับ1ประเทศ2ระบบก็คือระบบพรรคคอมมิวนิสต์ในประเทศจีนแล้วก็ระบบประชาธิปไตยในฮ่องกงนั้นคงไม่มีอยู่อีกต่อไปครับ ซึ่งขยายผลเป็นการตอบโต้ ในเรื่องของการตัดวีซ่านักเรียนจีนนั่นเองครับ ในสายตาของสหรัฐอเมริกาครับมองว่าการที่นักเรียนจีนนั้นเข้ามาศึกษาในสหรัฐอเมริกานั้น เป็นปัญหาสำคัญครับ แต่ในประเด็นนี้ครับในแง่ของ geopolitics ครับ ในแง่ของการเมืองโลกในเวลานี้ นะครับมันเป็นปัญหาที่เรียกว่าปัญหา Soft Power ครับ โดยปกตินั้นประชาชนคนดูข่าวทั่วๆไปจะให้ความสำคัญกับ hard power ครับ คือเวลาที่มันเกิดสงครามที่มีการยิงกันด้วยอาวุธปืนเท่านั้นเราจึงจะตื่นตระหนกตกใจ แต่แท้จริงแล้วครับ การปกครองการเอาชนะกัน Soft Power ก็เป็นส่วนสำคัญครับ ถ้าท่านจำได้ครับเหตุการณ์ในฮ่องกงที่เกิดความแตกแยกเกิดการจลาจลในเมื่อปลายปีที่แล้วนั้น จุดกำเนิดก็มาจากซอฟต์พาวเวอร์ครับ ถ้าท่านเห็นในม็อบฮ่องกงหลายๆครั้งนะครับมีชาวตะวันตกเข้าไปอยู่ในนั้นนะครับมีการให้ข้อมูลนะครับมีหัวหน้าขบวนการอย่างโจชัวหว่อง การให้ข้อมูลเป็นระยะเวลานานครับ มันคือศิลปะในการบ่อนทำลายอีกประเทศหนึ่งด้วยอำนาจของข้อมูลข่าวสารนั่นเอง และการให้ข้อมูลข่าวสารนั้นต้องให้อย่างเป็นตรรกะครับ ท่านเห็นใช่ไหมครับในประเทศเราเราก็ถูกบ่อนทำลายด้วยซอฟต์พาวเวอร์การให้ข้อมูลข่าวสารต่างๆอย่างเป็นเหตุอย่างเป็นผล ทำให้เกิดความขัดแย้งเกิดความแตกแยกครับ โดยเฉพาะโลกตะวันตกครับเขาใช้ซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญยกตัวอย่างเช่นตรรกะในเรื่อง democracy ครับประชาธิปไตย ตรรกะในเรื่อง human rights ครับ แต่ถามว่าจริงๆแล้วมันเป็นแค่เครื่องมือครับถามว่าซาอุดิอาระเบียแบบนี้นะครับเป็นระบอบประชาธิปไตยหรือเป็นสมบูรณาญาสิทธิราชย์ครับ อย่างไรก็ตามครับเมื่อซาอุดิอาระเบียสมประโยชน์ตามความประสงค์ของสหรัฐก็ไม่มีปัญหาครับแต่ถ้าประเทศใดก็ตามเป็นศัตรูกับสหรัฐอเมริกาแล้วประเทศนั้นบังเอิญไม่ได้ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยเขาก็จะบอกว่า ประเทศนั้นไม่เป็นประชาธิปไตยหรือแม้แต่ประชาธิปไตยแบบไทยเราเขาก็ยังมาบอกได้ว่าไม่เป็นประชาธิปไตย นั่นเอง หรือการอ้างในเรื่องสิทธิมนุษยชนครับสิ่งนี้ เป็นเครื่องมือสำคัญในทางความคิดที่เรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์ครับ นอกจากการสร้างซอฟต์พาวเวอร์สร้างความคิดแล้วครับสิ่งที่สำคัญที่สุดครับคือระบบการศึกษาครับ ที่ผ่านมาครับสหรัฐอเมริกาปกครองโลกด้วยระบบการศึกษา นะครับสมัยก่อนมีการให้ทุนนักศึกษาในไทยเราก็มีอย่างทุนล็อกกี้เฟลเลอร์ ให้ทุนไปทั่วโลกครับเพื่อให้นักเรียนหัวกะทิในแต่ละประเทศเข้าไปเรียนในสหรัฐอเมริกา นะครับแล้วก็รับแนวคิดแบบสหรัฐอเมริกาเข้ามาเผยแผ่เอามาใช้ในทั่วโลก จีนเองก็ตามครับปัญหาของจีนในระบบการศึกษาของจีนที่ผ่านมาคือระบบการศึกษาของจีนนั้น ในขั้นมัธยมนั้นเรียนหนักมากครับแต่พอเข้ามหาวิทยาลัยไม่ค่อยมีคุณภาพครับ ระบบการสอบเอนทรานซ์ของจีนนะครับที่เรียกว่าเก๋าเข่านั้นนะครับทำให้นักศึกษาต้องแข่งขันกันสูงครับอย่างที่เราเคยเห็นในภาพปรากฏครับ แต่ในขณะที่การศึกษาในมหาวิทยาลัยไม่ค่อยเข้มข้นครับคนที่จบจากมหาวิทยาลัยในจีนในช่วงนั้นเนี่ยยังไม่ค่อยมีคุณภาพเป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานหรือว่าค่าจ้างก็ต่ำครับ เหตุนี้ทำให้คนในสังคมจีนนักศึกษาในสังคมจีนรวมทั้งพ่อแม่ผู้ปกครองนั้นต้องการแสวงหาหนทางใหม่ครับ โดยการส่งลูกไปเรียนในต่างประเทศนั่นเอง ส่งลูกไปยังไม่พอนะครับคนจีนนั้นถึงขั้นย้ายประเทศมาอยู่นะครับทั้งครอบครัวเพื่อให้ลูกได้รับการศึกษาครับ เพราะการเข้ามาอยู่ในต่างประเทศนอกจากได้รับการศึกษาที่ดีแล้วได้รู้ภาษาแล้วนะครับก็ยังได้เดินทางท่องเที่ยว นั่นเอง ซึ่งก็เหมือนกับประเทศไทยนะครับเมื่อคนจีนนะครับเห็นว่าระบบเอนทานเก๋าเข่านั้นมันยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกินเข้าไปเรียนในมหาวิทยาลัยแล้วก็ไม่ได้ว่าจะดีมากก็เลยนิยมมาเรียนในต่างประเทศเพราะว่าเมื่อกลับไปสู่เมืองจีนแล้วก็จะได้รับค่าตอบแทนที่สูงครับ เหตุนี้ครับโดยสภาพสังคมจีนครับคนจึงนิยมเข้าไปศึกษาที่สหรัฐอเมริกาครับ โดยในเวลานี้ครับมีนักศึกษาจีน เข้าไปศึกษาในสหรัฐอเมริกาถึง 360,000 คน นะครับโดยตั้งแต่ปี 1997 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันครับ การเพิ่มขึ้นของนักศึกษาจีนนั้นเพิ่มขึ้นแบบ exponential ครับ คือเพิ่มขึ้นถึง 93% แล้วจำนวนนักศึกษาของจีนนั้นมีปริมาณเท่าๆกับนักศึกษาของ ประเทศอินเดีย เกาหลีใต้ซาอุดิอาระเบียแคนาดาเวียดนามและก็ไต้หวันรวมกันนะครับ ดังนั้นในช่วง10ปีหลังถ้าใครไปศึกษาในต่างประเทศนะครับก็จะพบว่า นักศึกษาจีนเยอะจริงๆนะครับในปริมาณที่เป็นนักศึกษาเป็น international student นั้นนะครับนักศึกษาจีนจะมากเป็นพิเศษถึง 30-40% ของคลาสเรียนเลยก็ว่าได้ครับ สภาพดังกล่าวครับการที่นักศึกษาจีนเข้าไปอยู่ในต่างประเทศมากๆมันก็ทำให้เกิดปัญหา cultural conflict ครับ ทั้งตัวนักศึกษาเองเมื่อมาอยู่ในต่างประเทศแล้วก็เมื่อกลับไปอยู่ในประเทศตัวเองเกิดสภาพที่เรียกว่า reverse culture shock ครับเพราะว่ามาชินกับต่างประเทศพอกลับมาประเทศตัวเองแล้วก็ยังปรับสภาพไม่ได้ครับ นอกจากนี้ครับปัญหาสำคัญก็คือในเรื่อง politics ครับในเรื่องการเมืองครับ อย่างที่เรียนให้ทราบครับสหรัฐเข้าไปแทรกซึมฮ่องกงด้วยซอฟต์พาวเวอร์ ในขณะเดียวกันสหรัฐก็กังวลครับแล้วมันก็เกิดขึ้นจริงครับก็คือจีนเนี่ยก็เข้ามาผ่องถ่ายความรู้ผ่องถ่ายทรัพย์สินทางปัญญาจากสหรัฐ ไปมากมายครับ ดังนั้นเราปฏิเสธไม่ได้ว่าการพัฒนาเศรษฐกิจของจีนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง Key of Success คือการพัฒนา Innovation ของจีนนั้นเกิดจากการที่เข้ามาดูดซึมวิชาความรู้ในสหรัฐ นะครับทำให้จีนพัฒนา อย่างไปอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเทคโนโลยีทางการสื่อสารในเรื่องโทรคมนาคมทำให้จีนสามารถมีนักศึกษาที่มีคุณภาพสูงกลับไปสร้างระบบ 5G กลับไปสร้างระบบบล็อกเชนรวมถึงกลับไปพัฒนาระบบดิจิทัลหยวนแบบก้าวกระโดดจริงๆนะครับนี่คือสงครามซอฟต์พาวเวอร์ครับเรื่องการศึกษาครับ เพราะ key ในการพัฒนาประเทศในระบบทุนนิยมนั้น นอกจากการแข่งขันแล้วก็คือ innovation ครับ แล้วการศึกษาของสหรัฐอเมริกาที่นักศึกษาจีนไปเรียนจำนวนมากตอบโจทย์การพัฒนาประเทศของจีนครับจนอาจกล่าวได้ว่าจีนพัฒนามาได้จนถึงทุกวันนี้ก็ด้วยอาศัย วิชาความรู้จากโลกตะวันตกนั่นเอง เหตุนี้ทำให้โดนัลด์ทรัมป์ครับตัดเข้าไปที่จุดครับโดยการแก้ปัญหาซอฟต์พาวเวอร์โดยการขู่เข้าไป นะครับที่จีนครับว่าจะตัดวีซ่านักเรียนจีนเป็นการทำศึกซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญอีกจุดหนึ่งหลังจากที่สหรัฐอเมริกาบ่อนทำลายด้วยซอฟต์พาวเวอร์ในฮ่องกงจีนส่งนักศึกษาเข้ามาแทรกซึมดูดกลืนความรู้เข้าไป พัฒนาประเทศจีนสหรัฐอเมริกาก็เลยต้องการ ตัดกำลังซอฟต์พาวเวอร์ตรงนี้ของจีนเป็นการเมืองโลกที่ร้อนระอุครับ สำหรับท่านที่เรียน Trade in Crisis ครับตอนนี้ข่าวดีเรามีคอร์ส Trade in Crisis 3เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมชี้แจงท่านว่าคอร์ส Trade in Crisis แต่ละคอร์สนั้นใช้ในสถานการณ์ที่ต่างกันนะครับ Trade in Crisis 1 นั้นผม ได้บรรยายไปตั้งแต่ก่อนมีโควิดนะครับคนที่เรียนคอร์สแรกๆมีอยู่ไม่กี่คนหรอกครับ ก็ได้รับประโยชน์จากสถานการณ์นั้นไปครับ Trade in Crisis 2 เป็นช่วงที่มีโควิดครับหุ้นตกระเนระนาดใครที่เรียนก็รอดไปครับ แต่ณเวลานี้ครับ Trade in Crisis 3 นั้นทุกคนกำลังดีใจกับ ความเสื่อมซาของไวรัสโควิด -19 ครับแต่ณเวลานี้วิกฤตเศรษฐกิจลูกใหญ่มหาศาลนะครับกำลังถาโถมเข้ามาแล้ว นะครับท่านจะเห็นอาการล้มละลายอาการหนี้สินต่างๆเกิดขึ้นของจริงเต็มไปหมด Trade in Crisis 3 ท่านจะอยู่ในโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงนี้อย่างไรนะครับโดยมีเนื้อหาใหม่คือเพิ่มเติมในเรื่องของ14กลยุทธ์ในการเทรด นะครับในการโยกย้ายถ่ายเททรัพย์สินตามจุดต่างๆเพราะในเวลานี้สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับคือ mindset ครับในจิตใจของท่านในหัวสมองของท่านถ้าท่านยังคิดว่าเศรษฐกิจยังจะฟื้นตัว แบบสวยงามแบบเดิมเป็นภาวะชั่วคราว นะครับท่านลองมาฟัง Trade in Crisis ครับเมื่อ mindset ท่านเปลี่ยนวิธีการในการบริหารจัดการทรัพย์สินก็ต้องเปลี่ยนครับ ในขณะเดียวกันสำหรับท่านที่ทำ business ครับมีหลักการสำคัญในการทำ business ในช่วง crisis ด้วย ส่วนท่านที่อาจจะตกงานครับท่านรีบมาเรียนครับในเรื่องการทำ business จะทำให้ตัวท่านรอดท่านจะเริ่มอย่างไรทำอย่างไรแล้วก็มีหลักการอย่างไรใน business ในช่วง Trade in Crisis แบบนี้นะครับสมัครมาเรียน Trade in Crisis 3 นะครับที่ Line ID KS185202 ครับคุณขวัญเลขานุการของผมจะเป็นผู้ดำเนินการรับใช้ท่านครับ ช่วงต่อไปพบกับ Law and Order ครับ ช่วง Law and Order ครับวันนี้มารู้จักการผิดนัดชำระหนี้ครับ ช่วงนี้วิกฤตเศรษฐกิจเริ่มค่อยๆ คลืบคลานเข้ามาเบาๆนะครับขนาดเบาๆบริษัทหลายๆบริษัททั้งในประเทศไทยและทั่วโลกประสบภาวะล้มละลายครับ นอกจากนี้ครับกิจการเล็กกิจการน้อยในตอนนี้ในห่วงโซ่ของการชำระหนี้จ่ายหนี้สินนั้นเกิดปัญหาผิดนัดชำระหนี้ขึ้นมาเต็มไปหมดแล้วนะครับเมื่อเกิดปัญหาการผิดนัดชำระหนี้ขึ้นมาครับสิ่งที่เจ้าหนี้จะต้องทำก็คือการยื่นโนติสครับการยื่นโนติสเนี่ยนะครับก็จะเป็นการเตือนให้ลูกหนี้ชำระหนี้นะครับและหากลูกหนี้ไม่ชำระหนี้นั้นนะครับก็อาจนำไปสู่การฟ้องคดีต่อไปอันนี้เป็นความรู้เบสิกครับแต่ในการยื่นโนติสนั้นนะครับมีผลดีประการหนึ่งคือถ้าลูกหนี้มีวินัยนำเงินมาจ่ายท่านก็จะสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายในการดำเนินคดีความต่างๆได้นั่นเองแต่ถ้าหากว่าลูกหนี้ไม่ชำระหนี้นั้นนะครับประโยชน์ของการยื่นโนติสนะครับเพื่อทำให้ลูกหนี้นะครับเตือนลูกหนี้ให้ชำระหนี้นั้นนะครับก็อาจจะทำให้ท่านเนี่ยได้รับชำระหนี้เร็วขึ้นและก็เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายในการทำคดีแต่อย่างไรก็ตามครับหากมีการฟ้องร้องดำเนินคดีสิ่งที่ท่านควรคำนึงถึงประการแรกเลยก็คือเรื่องทรัพย์สินของลูกหนี้ว่ามีเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับแล้วเมื่อดำเนินการไปแล้วจะคุ้มค่าหรือไม่สำหรับการดำเนินคดีและก็การบังคับคดีในที่สุดว่าจะได้รับอะไรกลับมาบ้างนั่นเองครับ ถ้าท่านมีปัญหาทางกฎหมายครับอย่าลืมปรึกษาเราสิตามันนะครับพบกับผมอาจารย์โตอาจารย์ศาสตราโตอ่อนและรายการอาจารย์โตวิเคราะห์ได้ใหม่ในโอกาสถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ